วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการ Ornsirin Belive โครงการที่เติมเต็มความรู้สึกของบ้าน ให้บ้านเป็นบ้านในแบบของคุณเอง ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานความทันสมัยสไตล์โมเดิร์นและความเป็นธรรมชาติที่ลงตัวผสานด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ Smart Home Automation โดยวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาทำภารกิจกับโครงการ จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ
Living Diary.
ฮัลโหล สวัสดีดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะดิฉันเองนะคะซาปฮะเบเฮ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  เฮนี่จะรบกวนลูกบ้านไหมคะอ่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะซาปฮะเบเฮเองนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็อยู่นี่เลยค่ะฮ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 ะ ฮะ โอเคตอนนี้ <laughs> ดิฉันก็อยู่กับ Clubhouse นะคะที่ Ornsirin นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นโครงการที่ชื่อว่า Belive นะคะในเครือของ Ornsirin นั่นเองเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่น่ารักอบอุ่นแล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงาม modern ทันสมัยมากๆเลยค่ะและ Clubhouse ก็ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะ น่ะถูกต้องเห็นไหมคะคือการ confirm จากน้องหมานี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าแสดงว่าคือเก๋แน่นอนนะคะโอเคค่ะซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้นะคะเขามีรูปแบบบ้านนะคะอยู่3รูปแบบด้วยกันใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยว่าเอ๊ะแต่ละบ้านเนี่ยจะมีความแตกต่างและความเก๋กันอย่างไรนะคะ และนี่ก็คือแบบบ้านแบบแรกนะคะชื่อว่า The Gaze นะคะก็คือเป็นแบบ4ห้องนอนเป็นหลังใหญ่สุดหรูหราอลังการแบบนี้เลยนะคะอยู่กันแบบ Family House และต่อไปค่ะเรามาดูกันที่อันนี้เป็นแบบ3ห้องนอนเป็นขนาดกลางลงมานะคะชื่อว่า Blossom นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะน้องเล็กสุดนะคะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ จิ๋วแต่เก๋กับบ้านหลังนี้ก็3ห้องนอนเช่นเดียวกันนะคะชื่อว่า Blooming นั่นเองค่ะเป็นตัว B B B เหมือนกับดิฉันเลยค่ะ B B B นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะดิฉันมาทั้งทีเนี่ยจะมารีวิวแบบธรรมดาก็ไม่ได้ก็ต้องมี challenge ให้ทำกันซึ่งเป็น challenge ที่เกี่ยวกับการ <laughs> สมาติดซึ่งเป็น challenge ที่เกี่ยวกับการทำอาหารนั่นเอง ก็ต้องมีผู้ช่วยก็ต้องมีเชฟบะเชฟบะบะบะไมล่าไมล่านะเขานะคลอมาช่วยดิฉันซึ่งเชฟคนนั้นจะเป็นใครนั้นภารกิจการทำอาหารจะสำเร็จไหมไปเจอกับเขาเลยค่ะ <laughs> เกลียดการยืนรอมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณเดียว
ค่ะ
จาก MasterChef Forest Thailand นั่นเอง
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณเดียวช่วงนี้ก็งานเยอะเลยใช่ไหมคะคุณเดียว
ค่ะ ช่วงนี้ก็ว่างว่างค่ะจ้างได้
<laughs> จ้างได้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณเดียวคะวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจกันค่ะคุณคะเป็นภารกิจเกี่ยวกับการทำอาหารแต่ว่าวัตถุดิบหลักนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะคุณพร้อมที่จะภารกิจไหมคะ
<laughs> ค่ะ พร้อมก็ได้ค่ะพร้อมค่ะพร้อม
<laughs> โอเค งั้นก็ไปลุยกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
Hi
ค่ะว้าวหรูหรา
Welcome to Believe House
สวยงามมากโซฟากว้างมากคือเรานอนสองคนยังไม่เต็มเลยพี่สบาย
ไม่แต่ ดูการตกแต่งของเขาสิคะคุณเดียว
ค่ะ
Beautiful วิจิตรศิลป์นะคะ
beautiful มาก beauty มาก
วิจิตรศิลป์มช นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นการ decorations ในบ้านตัวอย่าง
ค่ะ
นั่นเองนะคะและนี่ก็คือบ้านของในการนี่คือ Blossom นั่นเองค่ะคุณเดียวอ่ะการตกแต่งของก็จะเนี่ยค่ะเป็นโซฟาที่สามารถนอนได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะนอนได้เลย
และนี่ก็คือยาย่าอุรัสยาก็มาด้วย
ต้องอุ้ม
เป็นมุมนี้ก็ได้
ก็คือขายได้เลยอันนี้ก็คือแพงมากเลยนะตอนนี้
ได้ไหมคะ
ได้แบบสุด
It's a 3 minute miracle ได้เลย
<laughs>
นะคะและนี่ก็เป็นมุมทานข้าวค่ะ
ค่ะ
ทานข้าวหน้าบ้านก็สบายๆแบบนี้ดูหราธรรมดาเก๋ๆกรุบดูสวยงามนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็จะดูมุมที่เราจะต้องทำการเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
challenge ในวันนี้แล้วค่ะคนเดียวค่ะและนี่ก็คือ
ค่ะเริ่มเห็นแล้ว
มุมอาหารของการทำอาหารของเราในวันนี้นั่นเอง
ค่ะ
และนี่ก็คือ Master Box เอาละค่ะและนี่ก็คือ Master Box นะคะเป็นวัตถุดิบลับวัตถุดิบหลักที่คุณจะต้องทำคุณพร้อมหรือยังคะคุณเดียว
ค่ะ พร้อมมากค่ะพร้อมมากๆเลย
พร้อมแล้วก็เอามือจับที่กล่องค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เปิดได้เลยครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะงงมากทีมงานอะไรคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ข้างในนี้ค่ะคุณต้องเปิดตรงนี้ค่ะถ้าพร้อมแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
เขาจะสั่งว่าไง
ถ้าพร้อมเอามือแบบที่ก่อนถ้าพร้อมแล้วเปิดค่ะ
เอามือแตะที่กล่อง
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เคาะกล่องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลยค่ะ
โอ้โห
I love I love
โอ้ย ฝันร้ายอ่ะ
น้อง น้องหน่อน้อยเป็นไงครับคุณเดียว
ก็คือ
Oh my gosh
มีแม็กกี้
หิวเลย
หิวเลย
เมื่อกี้ฉีดฉีดฉีดปุ๊บเค็ม
ใช่ กินเลยล้างไต
ซึ่งแน่นอนค่ะคุณเดียวคะนี่ค่ะเป็นโจทย์หลักของเราวัตถุดิบลับวัตถุดิบหลักคุณจะต้องทำเมนูอาหารคาว1และอาหารหวาน1
ค่ะ หวานด้วยเหรอคะ
หวานด้วยค่ะคุณเดียวคะเอาละค่ะคุณเดียวคะคุณเดียวจะเริ่มต้นจากของคาวหรือของหวานดีคะ
ค่ะ เป็นของหวานก่อนแล้วกันค่ะ
ของหวานก่อนเพราะว่ามันใช้เวลา
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าใช้เวลานาน
อ่ะเราเริ่มต้นอะไรดีคะของหวาน
ค่ะก็จะเริ่มที่แป้งก่อนแป้งทาร์ตนะคะก็จะมีแป้งสาลีค่ะน้ำตาลไอซิ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีไข่แล้วก็เนยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลย
ก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะใน
ลุย ค่ะ
แป้ง แล้วก็ ผสม
ค่ะ
แล้วก็ เนยนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นเนยอะไรอะคะ
เป็นเนยเค็มค่ะ
อ๋อเป็นเนยเค็ม
เราจะใช้ทั้งหมด180กรัมค่ะ
ค่ะ
ก็หั่นเนยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะจะได้ง่าย
ค่ะ อ่า
ค่ะ แล้วก็
ต่อไป
ผสมนะคะผสมด้วยการใช้ตะกร้อกดลงไปแบบนี้
ค่ะ ซึ่งจะต้องมีใส่ผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็นวดแป้งไปนะคะก็เราได้ผสมทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วแล้วก็นวดแต่เราจะนวดไม่นานนะคะแล้วก็จะกดลงพิมพ์เลยเพื่อให้ทาร์ตเนี่ยกรุบกรอบ
อืม อืม
ค่ะ
ตอนนี้คุณเดียวก็คือเขาเรียกว่าเอาแป้ง
ค่ะ
ลงในพิมพ์แล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะกรุลงในพิมพ์เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็
ในส่วนต่อไป
คือจะเอาไปเข้า อบในเตาอบนะคะ
ค่ะ อ๋อเอาแป้งนี้อบได้เลย
ข้างหลังซึ่งเราตั้งเวลาไว้แล้ว
อ๋อโอเค
ตั้งอุณหภูมิไว้ที่180องศานะคะ
โอเค
แล้วก็ไฟบนล่าง
อ๋อต้องเป็นอุณหภูมินี้เท่านั้น
ก็จะเอาอันนี้เข้าอบ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค นะคุณเดียวจะทำอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวก็จะทำคาราเมลค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มที่เอาน้ำตาลทรายนะคะใส่เข้าไปในหม้อแล้วก็จะนำไปตั้งบนเตาแก๊ส
ใส่เข้าไป โอเค
ให้น้ำตาลไหม้ก่อนนะคะก็จะได้เป็นคาราเมล
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเติมพวก วิปครีมนะคะแล้วก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ
งั้นเดี๋ยวไปทำกันข้างใน
ค่ะไปทำข้างใน
นะคะในครัวร้อนตรงนี้เพราะเขามีเตา โอเคค่ะ ในระหว่างที่รอคุณเดียวเขาเคี่ยวคาราเมลอยู่ด้านล่างนะคะ ดิฉันก็ขออนุญาตขึ้นมาชมชั้น 2 ของบ้านบลาซ่าโครงการ Belive นี้นะคะเขามีด้วยกัน 3 ห้องนอนนะคะ และนี่ก็คือห้องนอนแรกนั่นเองค่ะ Oh my gosh ดิฉันชอบกระจกนะคะนี่มาก ๆ เลย และการตกแต่งของเขาเป็นอะไรที่น่ารักมากๆหวานๆอันนี้ก็เป็นห้องของแบบคุณลูกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะลูกคนโต ห้องนอนของ ลูกคนสุดท้องก็ได้ ซึ่งก็เป็นไม่ได้เป็นคนนะคะเป็นแมวนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าใครที่เป็นแมว lover ก็คือจะ love มากๆในมุมนี้นางก็จะวิ่งกระดึ้งกระดึ้งตึงจริงตึงจริงตึงจริงตรงนี้มานะ อยู่ได้หลายตัวเลย2-3ตัว happy นะคะ ใหญ่โตเวอร์ have it หลับนะคะขออนุญาต ห้องนอนคือใหญ่โตแล้วการตกแต่งคือเป็นสีที่ดิฉันชอบมากนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet นะคะ ก็เป็นสามารถที่จะ ตู้เสื้อผ้านะคะ ดูชุดต่างๆ ออกห้องน้ำมานะคะ ดูชุด โอเค แล้วก็เฮาะอย่างพระพุงใหญ่ แล้วก็เตรียมตัวที่จะ ไปทำงานต่อได้เลย เดี๋ยวต่อไปนะคะดิฉันคิดว่าคุณเดียวน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตลงไปหาคุณเดียวหน่อยละกันค่ะ อ่ะตอนนี้เราก็อบขนมปัง
<laughs> ตอนนี้เราอบทาร์ตค่ะ
<laughs> แล้วเราก็อบแป้งเรียบร้อยแล้ว อบทาร์ตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำ
แล้วก็จะประกอบร่าง
โอเค
ค่ะด้วยการเอาคาราเมลใส่เป็นถาดก่อนแล้วก็ที่เหลือเราก็จะมาคลุก พวกถั่วนะคะกับน้องที่เราอบไปแล้วค่ะ
อ่ะโอเคได้เลยค่ะ เริ่มได้เลย อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่ส่วนผสมนะคะ
ค่ะ
ไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นอัลมอนด์มะม่วงหิมพานต์น้องไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็พวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
ที่เพิ่มความเป็นไทยลงไปอ่ะโอเคต่อไปเราก็จะเอามา
ใช่ค่ะ เอามาใส่ในทาร์ตของเราค่ะ
โอเค
โอ้
ของหวานแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ให้ชิมนะคะเดี๋ยวรอชิมกับพร้อมของคาวเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของของคาว ซึ่งเราก็จะมาทำผัดโหระพากัน มีอะไรบ้างคะที่เป็นส่วนประกอบ
ค่ะส่วนประกอบนะคะก็คือทุกอย่างจะคล้ายกับผัดกะเพราเลย
จ้า
นั่นก็คือพริกแดงพริกเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระเทียมสับนะคะแล้วก็ใบโหระพา
ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มทำได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ๋อมาแล้
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
ว น่ากินมาก
ค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเวลาของการชิมอาหารกันแล้วนะคะฝีมือคุณเดียวจาก
ค่ะ
MasterChef All Star Thailand โอเค อันนี้เป็นเมนูอะไรคะคุณเดียวอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นหนอนไหมผัดกับโหระพาในแบบของกะเพราค่ะแต่เราใช้โหระพาแทน
อ๋อ โอเค งั้นจะชิมนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
ว้าว ว้าว อร่อยมาก ดีงามนะคะ เดี๋ยวดิฉันยังไม่บอกนะคะว่าจะให้ผ่านหรือเปล่า เพราะต้องขอลองชิมของหวานก่อน
ค่ะ
เพราะว่าหนอนไหมปกติเราก็จะทานแต่ที่มันเป็นของคาวใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของหวานล่ะจะเป็นยังไงกันนะคะ
ค่ะ
กินกันละกันการกินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะการกินของหวานชนิดนี้นะคะแต่ก็ต้องกินนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหาที่มันมีใหม่ดีกว่าตรงนี้ อืม อืมอร่อยค่ะ
ค่ะ
อืม
มีความมันทั้งถั่วแล้วก็หนอน
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคสำหรับภารกิจนี้นะคะ ที่คุณเดียวได้มาทำภารกิจเป็นวัตถุดิบลับในวันนี้
ค่ะ
เป็นการทดสอบความเป็นสุดยอดมาสเตอร์เชฟในตัวคุณ ดิฉันในฐานะที่เป็นร่างทรงของเชฟปอมนั้น ในการมาในวันนี้ คุณคิดว่าคุณดีพอหรือยังกับการแข่งขันในครั้งนี้ คุณมั่นใจไหมคะเดียว
เดียวมั่นใจค่ะว่าวันนี้เดียวทำภารกิจนี้ได้ดีค่ะ
บาบา บาบา
<laughs>
นะคะโอเคสำหรับภารกิจนี้นะคะดิฉันก็ต้องบอกว่าคุณเดียว ทำสำเร็จค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Congratulations Congratulations อุยไปเลยเวอร์อ่ะขอบคุณที่มาร่วมรายการ
ค่ะ
Living Diary ของเราด้วยนะคะ by Ornsirin นั่นเองค่ะ คุณเดียวคะและแน่นอนค่ะว่าถ้านึกถึงบ้านอยากมีบ้านในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณเดียวก็ต้องนึกถึงอะไรคะ
Ornsirin ค่ะเอ้า
For sure นึกถึง Ornsirin
ค่ะ Ornsirin เท่านั้น
และแน่นอนตอนนี้ Ornsirin เขาเรียกว่าเป็นในเครือก็คือ Belive นั่นเองนะคะ
ค่ะ
Belive ก็จะออกเป็นแนวแบบทันสมัยกับกลุ่มครอบครัวที่เป็นแบบวัยเขาเรียกอะไรอะ
ค่ะ
New Gen
คนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็จะชอบดีไซน์บ้านที่ทันสมัยแล้วก็ครบครันทั้ง
ค่ะ
อ๋อเยอะแยะห้องนอนห้องน้ำอะไร แล้วก็การจัดสรรปันส่วนของแปลนของบ้านนี่ก็คือ
ค่ะ
ดีงามมาก ๆ เลย อย่าลืมนะคะสำหรับโครงการ Belive เขาก็อยู่แถวๆวงแหวนรอบ 3 แถวๆสันกำแพงนี้เองนะคะ
ค่ะ
เลยจากแยกหลุยมานิดเดียวหาไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ ติดตามได้โปรโมชั่นราคาอะไรก็สามารถเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เพจไว้ตรงนี้ แล้วก็สามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้เลยที่นี่เขาก็น่ารักแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากให้ลองดูสำหรับโครงการนี้จริงๆสำหรับใครที่ยังหาบ้านอยู่
ค่ะ
แนะนำบ้านนะคะ Belive ที่นี่เลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะดิฉันกับคุณเดียวนะคะ ต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว EP หน้านะคะ จะเป็นใครที่มาทำภารกิจอะไรเรามาทำอะไร เราต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทานใหม่ต่อ ใส่หาใหม่หนึ่ง
Living Diary.